เอ้ยแต่ว่าเราก็ทำไอ้พวกที่มันเป็นนี่ได้ดิอะไรนะ กล่อง iron เราน่าจะทำ iron block ได้อุ้ยดูดิมันจะเป็นทางอย่างนี้เลย โอเคครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft Modpack Tekkit 2 EP ที่ 10 แล้วนะครับผมเย้ตอนนี้เราก็เดินทางมาที่2 EP ที่ 2 หลักแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเครื่องขุดแร่อัตโนมัติที่เราตกลงกันไว้ใน EP ก่อนนะครับผม เดี๋ยวอย่างแรกที่เราจะต้องทำก็คือหาเชื้อเพลิงมาก่อนแล้วตอนนี้คือผมไปมันแล้วก็มาทำเชื้อเพลิงไว้แล้วนะว่าอยู่นะว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคตอนนี้คือมันกำลังจะผลิตอยู่โอ้โหเดี๋ยวมาอีกเยอะเลยก็รอผลิตไปตอนนี้คือ มันค่อนข้างที่จะได้น้อยอยู่พอสมควรนะพูดเลย เนี่ย ทำไมไม่ drop อ่ะอ๋อต้องใส่ทีละอันโอเคผมมาใส่ไว้ในตัวแป๊บหนึ่งมาอย่างแรกที่เราจะต้องทำอย่างนั้นก็คือเดี๋ยวเราจะต้องสร้างเครื่องอะไรก่อนเครื่องปั๊มเราต้องใช้น้ำปั๊มแน่นอน 100% เพื่อที่จะให้มันทำงานได้เรามีเหล็กอยู่แล้ว iron gear ฟันเฟืองเกียร์แล้วก็ต้องใช้ stone gear อีกแล้วก็ต้องใช้ wood gear อีก wood gear ก็ใช้ stick แล้ว stick มันก็ ไม่ได้ยากอะไร stick 1 2 3 4แล้วก็ stone 4อันแล้วก็ iron อีก4อันพอเสร็จแล้ว อยู่ไหนว่าปั๊มปั๊มแท้งเราก็จะใช้กระจกทั้งหมดนี่ไงมีอยู่โอเคไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ก็ใช้ไปก่อน นี่ที่ craft อยู่นี่ เราจะใช้ทั้งหมด2อันโอเค16แล้วก็ทำฟันเฟืองปึ๊บแล้วก็เป็นฟันเฟืองหินมากแล้วก็ฟันเฟืองเหล็กโอเคต่อไปใช้เหล็กอีก2แล้วก็ bucket เปล่าอีก1อันแล้วก็ redstone redstone ปึ๊บ iron อีก4อันนะโอเคแล้วก็ bucket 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 เปล่าถังเปล่าปั๊บปั๊บน่าจะได้อยู่แหละปึ๊บใส่มาแล้วก็ทำเลย ปั้ง โอเคได้มาแล้วอย่างที่1อย่างต่อไปคือ quarry quarry ก็ใช้ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยมี gold gear <laughs> แล้วก็ diamond gear อีก2อันใช่ปะโอเคเดี๋ยวผมขอ diamond 8อัน1 5 6 7 8อุ้ยมันหายไปเยอะเลยอะโกอีก8 6 7 8เอ้ย9 11 12 13 14 15 16โอเคทองใช้16อันถูกแล้วก็ iron อีกเอามาชุดหนึ่งตัวอีกก็ชุดหนึ่งก็ stick อีกชุดหนึ่ง โอเค pickaxe อันหนึ่งเรียบร้อย เราจะต้องทำฟันเฟืองไม้ก่อนโอเค6อันแล้วก็เอาหินมา1 2 1 2 1 2 1 2ปืดเอ้ย3เลยดิ3เลย3เลยแล้วก็ iron อีก2อันแต่มันก็ใช้เยอะโอ้ยสิ้นเปลืองมากเลยแต่มันจะเป็นที่ต้องทำจริงๆทำไปทำไปทำไปอย่าบ่นอย่าบ่นอย่าบ่นต้องทำต้องทำปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวผมขอทำสักแป๊บหนึ่งนะปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็ทองป้าบแล้วก็1 2แล้วก็ใช้ทองอีกโอเคต่อไปเราก็จะทำเป็นเหล็กไม่พอแฮะแล้วก็ไม้อีกเอ้ยแล้วก็หินสิแล้วก็เหล็กปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ป้าบมันใส่ใน EMC ไม่ได้เนาะอันนี้แล้วก็ redstone อันหนึ่ง <laughs> วุ่นวายซะเหลือเกิน ขาดอะไรเอ่ย มีขาดอะไรอีกไหม อ่ะไม่มีละอะไรเนี่ยเนี่ยได้ละโอเคต่อไปก็คือท่อเอ้ยไม่ใช่ท่อสิอันนี้ เราจะใช้สักอันเดียวพอใช้เหล็กแล้วก็ sticky เอ้ย piston อันหนึ่งปั๊บแล้วก็ทำอันเนี้ย2อันทำไปถ้าเราอยากได้แร่ก็ต้องเสียค่า EMC หน่อยนะจ๊ะมันก็เหมือนที่เราจะต้องใช้เงินจ่ายนั่นแหละโอเคได้มาละต่อไปก็จะเป็น fuse pipe เครื่องดูดอะไรวะเครื่องดูดของเหลวอยู่ไหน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 ไหน แบบ fuse pipe อยู่นี่เราจะใช้เป็น วอตไม้แล้วกันเราจะใช้เป็นไม้แทนเราต้องใช้เป็น trans pipe อันนี้ก่อนซึ่งอันนี้มันจะต้อง เป็นหนึ่งนะ เรียกว่าอะไรอ่ะใช้ไม้กับ อันนี้ wood เอามาแผงหนึ่งแล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บเราจะใช้เป็นไม้ก่อนดีกว่าขาหมดเกลี้ยงเลยโอเคต่อไป เป็น fuse wood fuse แล้ว pipe อันนี้เราจะหามาจากไหนอีกยี่เฮ้ย slime ball slime ball slime ball มี slime ball ปั๊บแล้วก็อย่างนี้โอเคเอามาเราก็ทำมา64อันเรียบร้อย เรียกว่าเสร็จแล้วไหมก็ใช่เสร็จแล้วแล้วก็เอา redstone torch มาโอเค เดี๋ยวเราจะไปหาที่วาง กันยัง ลืมอย่างหนึ่ง lapis อุ้ยโอ้โห หมดเกลี้ยงเลย lapis 1 2 3 4โอเค เราใช้แค่4อันก็สร้างอันนี้เพราะมันต้องเป็นจุด mark ใช่ อ่ะไป เราจะหาที่ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะหาที่สักแป๊บหนึ่งต้องจำเป็นมันจำเป็นที่จะต้องหาเป็นตรงที่มีแหล่งน้ำติดอยู่ด้วยงั้นเดี๋ยวเราจะเอาตรงแถวๆนี้ดีกว่าเพราะตรงนี้มันมีน้ำอยู่ใช่ไหมอันนี้ผมเปิดช้างลอยแล้วเดี๋ยวนะมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนโอ้ยต้องปีนขึ้นไปใช่ไหมเนี่ย ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวผมจะตัดต้นไม้ตรงนี้ออกตัดออกไปตัดออกไปเดี๋ยวค่อยต่อท่อลงมาก็ได้ไม่ได้ยากไม่ได้ยาก อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะ mark จุดไว้ก่อนตรงนี้แล้วก็ ขุดตรงนี้ไปขุดไปเลย ไม่ต้องสนใจแล้วล่ะอ่ะแล้วก็ตรงนี้ เราขุดไปอีกตรงนี้เราจะอ๋อไม่ต้องอ่ะแล้วก็วางจุดตรงนี้แล้วก็จุดตรง ต้องสูงขึ้นมาอีกบล็อกหนึ่งปึ๊บเพื่อให้มันเท่ากันแล้วก็คลิกขวาตรงนี้ปึ๊บนี่เรียบร้อยหลังจากนั้นเราจะ วางไอ้ quality ตรงนี้ โอเคจากนั้นก็วางอันนี้ไปเดี๋ยวผมไปต่อตรงทำ ทางนั้นแป๊บทางท่อน้ำใช่เพื่อที่มันจะได้ ทำงาน นั่นเองปั๊บโอเคตรงนี้มีน้ำอยู่เดี๋ยวกินอาหารไปนึงโอเค เราจะวางข้างบนนี้ ปั๊มปึ๊บ ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย1จุดแล้วหลังจากนั้นเราจะต้องสร้างไอ้ตรงนั้นสร้างอันนั้นอีกอันนึงลืมขอเวลาสักครู่ขอเวลาสักครู่นะทุกคนดูขอเวลาสักครู่เดี๋ยวตัดคลิปสักแป๊บนึงนะเพื่อความรวดเร็วไปเจอกันโอเคสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปวางกันเลยดีกว่าโอ้ก็อยู่ข้างบนนู่นอีกโอเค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 เดินไปเดินไป อ่ะ วางปึ๊บ แล้วก็เราจะวางบล็อกไม่สิเดี๋ยวผมวางผิดจุดเราจะวางให้มันมี redstone วางไว้ด้วยคือเราจะวางอย่างนี้แล้วก็วางท่อฟิวอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บเอาไม่ต่อเฉยเลยเอา อย่าว่าผมทำผิดหรอ แย่จังโอเค get it เดี๋ยวไปทำใหม่สักแป๊บเดี๋ยวผมต้องไปทำเป็นไม่ iron ก็ทองงั้นเดี๋ยวผมทำเป็นทองเลยดีกว่าโอเคเดี๋ยวขอเวลาครู่นึงนะครับขอร้องละขอร้องละขอให้มันใช้ทีเธอ โอเคแล้วก็วางอย่างนี้ไปปั๊บแล้วหลังจากนั้นก็คือวาง torch พืชไม่ทำงานซะละถังหนึ่งมันให้เท่าไหร่อ่ะโอ้โหนิดเดียวเองดูจากสภาพ โอเคและหลังจากนั้นเราก็จะต่อลากยาวไปเลยแล้วก็ขึ้นปั๊บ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 โอ้ยจะถึงไหมเนี่ยดูจากสภาพไม่น่าถึงบล็อกหนึ่งเอาลงมา <laughs> ดูแล้วไม่ไหว ดูแล้วก็ไม่น่ารอดไปอ่ะวางก็ได้ปึ๊บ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 ปั๊บปั๊บอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวผมเอา เครื่องนี้ย้ายก็ได้ไอ้บักนั้นมันหายไปไหนอะอ๋อโอเคเฮ้ยไม่ใช่สิอย่าบอกว่าต้องทำใหม่อ่ะแย่แล้วอ่ะเดี๋ยวทำใหม่แป๊บเดี๋ยวทำใหม่แป๊บหนึ่ง เงี้ยเสียของอีกแล้วเว้ยนี่ เสียของเก่งจริงๆเลยอ่ะ lapis อ่ะ2 3 4โอเคแล้วก็ redstone torch อ่ะไปแล้วเราก็ redstone torch ใส่เข้าไปในนี้ ปึ๊บ อ่ะกลับตรงนั้นกลับตรงนั้น <laughs> จะบ้าไตจะบ้าไต ฉันจะบ้าไตแล้วเกมเด้งเกมเด้งเกมเด้งอ่ะโอเค จะต้องวางอย่างเอ้ยต้องไปวางนั่นก่อนแล้วก็ต้องขึ้นระดับหนึ่งตรงนี้อ่ะวางไป วางไม่ได้อีกเอาดินก็ได้เอาดินก็ได้วางแล้วต่อจากนี้อ่ะผมเดี๋ยวผมขุดอีก2จุดก่อนแล้วก็วางตรงนี้ อ่ะโอเคอีกตรงนึง ปึ๊บ อ่ะผิด อ่ะอีกอันนึง เฮ้ยแล้วก็เฮ้ย มาติ้งตอง โอเคมันคือการ mark นั่นเองและ อันนี้พูดได้ใช่ไหมโอเค อีกแล้ววะทำไมไม่วางแล้วไม่ดูเลยวะ โอเคเดี๋ยวผมขอเซตอะไรให้มันเสร็จก่อนนิดนึงนะครับอ๋อไม่ใช่มันแค่ drop เฉยๆแล้วไอตอนที่ผมทุบออกแล้วมัน drop ใช่ไหมผมไม่ได้ไปเก็บมันเว้ยแล้วมันก็เลยหายโอเคโอเคโอเคดีที่โชคดีตอนนี้คือมันไม่ได้หายไปไหนเดี๋ยวผมจะ ต่อมันตรงนี้แล้วก็ อย่างนี้ท่ออยู่ไหนโอเคปืด อ่ะเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวผมต้องไปเอาฟิวมาใช่ปะ ไม่ใช่ ผมลืมอย่างหนึ่งลืม mark มัน mark ไปแล้วก็วาง โอเค หลังจากนี้ก็เอาหาไอเชื้อเพลิงมาใส่เดี๋ยวผมไปเอาเชื้อเพลิงแป๊บหนึ่งทำไว้แต่ก็ลืมเอามาเนาะดีจริงๆดีจริงๆเราอะ ขี้ลืมสุดๆไปเลยจะเสร็จหรือเปล่าเนี่ยฮะวันเนี้ย จะ <laughs> เสร็จหรือเปล่าก่อนถามตัวเองดูเนี่ย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนฟิวอยู่ตรงนี้สิ โอเค แล้วก็ปึ๊บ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 โอเคหมดละแล้วก็เอาฟิวมาให้หมดปึ๊บก็ถือว่าเราก็ได้เยอะเหมือนกันนะฟิว แต่มันก็รู้สึกเดินไปเดินมามันก็เหนื่อยอ่ะเราก็ทำไกลอะเนาะก็ช่างมันช่างมันเพราะตรงนี้มันอยู่ใกล้น้ำสุดแล้วแล้วเราก็ไม่ได้มีแบบอะไร ขนาดนั้นอะไม่ได้มีเยอะมากมายแต่ตรองก็ว่าง นี่ไงได้ละเอ้ยเย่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 เสร็จแล้วเสร็จแล้วและอีกอย่างหนึ่งผมลืมไปว่าเราจะต้องทำกล่องด้วยไปนึงนะ ปึ๊บโอเคเราแค่นี้แหละแล้วที่เหลือเราก็จะไปเอากล่องโอเคไปนึงไปนึงไปนึงนอนก่อนนอนก่อนนอนก่อนมันมืดมันมืดมองไม่เห็นมืดมาก อ่ะแล้วก็มานอน <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวผมเอากล่องอันนี้ไปเลยแล้วกันที่จริงมันควรที่จะทำกล่องให้มันมีมากกว่านะผมเห็นระบบหนึ่งจะเป็นของ นี่ไง iron chest gold chest แล้วก็ diamond chest แล้วก็จะมีพวกคริสตัลแล้วก็ obsidian เฮ้ยดูเห็นแล้วก็น่าสนใจอยู่นะแต่มันก็ยากอยู่เหมือนกันเนาะเนี่ยอย่างเช่นนะเราก็ต้องไปเอา diamond มาใช่ปะไอ้ diamond จากไหนแต่มันก็อย่างนี้ไงมันก็ต้องใช้เพชรอีก 2-3 อัน เยอะมากเลย <laughs> โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะครับเราค่อยมาทำเอ้ยแต่ว่าเราก็ทำไอ้พวกที่มันเป็นนี่ได้ดิอะไรนะ กล่อง iron เราน่าจะทำ iron block ได้อุ้ยดูดิมันจะเป็นทางอย่างนี้เลยเจ๋งเดี๋ยวผมเอาเชื้อเพลิงใส่เข้าไปนี้ก่อนใส่ไปผมบอกเลยนะว่ากว่าพวกเราจะได้ไปอวกาศเนี่ยก็นะกว่าที่เราจะได้ไปอวกาศเนี่ยก็ใช้เวลาที่ค่อนข้างที่จะนานแล้วน่าจะหลาย EP เลยแหละผมคิดว่าน่าจะเป็น EP ที่ 20 มั้งหรือไม่ก็ 15 เนี่ยประมาณเนี้ยเราน่าจะได้ไปแน่นอนแต่ตอนเนี้ยคือเราก็ขอหา ทรัพยากรก่อนดีกว่าเพื่อที่เราจะได้ craft ของต่างๆแล้วค่อยไปอวกาศทีเดียวเลยประมาณนี้เนาะโอเคก็คุณดูก็ทนทนไปก่อนนะครับแล้วเรื่องโปรเจกต์ modpack อื่นอะไรเงี้ยก็รอๆกันหน่อยนะผมก็อยากจะเล่นเหมือนกันแต่ว่าเอาโปรเจกต์นี้ให้มันจบๆไปก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวผม ยังไงดีอะมาเติมเชื้อเพลิงตรงนี้ก่อนโอ๊ยโอ๊ยขึ้นไม่ได้แปลว่าเชื้อเพลิงหมดใช่ไหมอันนี้โอเคมันยังไม่หมดยังไม่หมดแค่อันนี้มัน bug เฉยๆไหนปะมันเริ่ม bug แล้ว <laughs> เริ่ม bug แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้คือก็ปล่อยให้มันทำงานไปก่อนแต่ผมคิดว่าเราน่าจะทำ iron block ได้วะโอเคเดี๋ยวไปแป๊บนึงเดี๋ยวไปแป๊บนึงเดี๋ยวลองไปทำ iron block ดูซิว่ามันจะได้ไหมหรือไม่ก็ gold block ไปเลยเอ้ย gold chest สิgold block อะไรล่ะไหนดูซิ iron ได้โอเคได้อยู่แล้วก็เอากล่องว่างๆสักอันหนึ่งมา แล้วก็ตีโรนพวกนี้ด้วยเนาะโอเคแล้วก็ทำ กล่องอย่างนี้แล้วก็วางอย่างนี้ใช่ไหมปึ๊บอ้าวทำไมไม่ได้อะ silver iron อ้าวผมว่าผมก็ทำถูกนะอ๋อไม่ผิดไอ้วิธีทำอย่างเงี้ยมันต้องไอ้นี่อีกแบบหนึ่งโอเคเราได้ iron chest มาละgold chest เราจะใช้เป็นอันนี้ก็คือ silver ส่วน diamond นั้นเราจะเอาเป็นใช้เป็น gold งาเลยโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยแต่ก็ โอเคช่างมันเถอะช่างมันเถอะโอเคเราตอนนี้เราใช้เป็น iron chest ไปก่อนเราใช้เป็น iron chest ไปก่อนนะครับอย่าเรื่องมากอย่าเรื่องมากดิเราอ่ะเอ๊ะเรื่องมากเดี๋ยวทรัพยากรก็หมดโลกหรอกไม่ใช่หมดโลกสิไอ EMC จะหมดเอาโอเคเราก็เอาไปวางเลยเอามาวางแทนอันนี้ปื๊บแล้วก็ว่างไปอ่ะน่าจะช่วยได้เยอะอยู่แหละนิดนึงช่วยได้นิดหน่อยเอ้ยหรือว่าเราทำได้อยู่เปล่าขอ เดี๋ยวขอไป โดเหล็กก่อนถ้ามันไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันแต่เดี๋ยวเราน่าจะต้องทำเป็น gold chest ละ ใช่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 แต่ EMC เราจะพอหรือเปล่าEMC จะพอเปล่าถามตัวเองดูก่อนจะพอเปล่าขอดูสิ EMC แล้วแค่ 20,000 กว่า diamond แค่อันเดียวมันก็หายไปละหายหมดเกลี้ยงเลย ให้เป็น silver และ silver เราจะเอามาจากไหนก็จาก iron อีกเนาะ copper ล่ะ ก็จากไม้เดี๋ยวเราทำไปเป็นทีละขั้นทีละขั้นพอ silver เสร็จปุ๊บเราก็จะมาที่โกน่าจะได้แหละเดี๋ยวเอา กล่องเราก็มีอยู่แล้วนี่หว่าแล้วจะทุบไหมอ่ะเฮ้ยหลอนละหลอนแล้วเราอ่ะหลอนละsilver 1บล็อกมา ปืด copper 1 2 3 4 5 6 7 8ก็โกอีก 1 2 2 3 4น่าจะ ได้แหละมั้งโอ้ยโอ้ยโอ้ยค้างเอ้าเก็บค้าง ไปแล้วฮัลโหลฮัลโหล ผมกดผิดทีเดียวคือค้างไปเลยโอเคเดี๋ยวตัดตอนที่มันมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมโอเคครับเรามากันต่อเลยเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวว่าของรีเหรออ้าวรีเฉยโอเคไม่เป็นไรก็ถือว่าเรา เริ่มมานิดนึงก็ถือว่าไอ iron block เมื่อกี้เราก็ไม่ได้ craft แล้วกันเนาะ <laughs> แม่งเกมค้างแล้วก็อยู่ก็ backup เฉยเลยฮัลโหลอะไรกันครับเนี่ยแต่ก็ช่างมันเถอะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราจะใช้ไอซิลผมขอเก็บของก่อนฝาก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 ฝากฝากแป๊บฝากแป๊บฝาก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 เอานี่มาเอานี่มาเอานี่มา นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยแล้วก็กล่อง โอเคแล้วก็จบแค่นี้ไม่ต้องอะไรมาก silver อ่ะหนึ่งเอ้ยไม่ใช่สิ เราจะเอา copper 8 อัน 6 7 8 แล้วก็ silver 1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะต่อไปก็คือ gold อีก 4 2 3 4ปึ๊บเราวางอย่างนี้แล้วก็วางเป็นปับปับโอเคได้ละอันที่ 1 แล้วก็เป็นกล่อง silver ต่อไป กล่อง gold ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แป๊บโอเคเรียบร้อยได้ละเย้ได้กล่องโกแล้วเรียบร้อยไหนมาดูซิไหนมาดูซิว่า มันจะ กล่องใหญ่กว่าอู้ใหญ่นะ โอเคโอเคโอเคมาเดี๋ยวเราเอามาวางกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเดินเลาะตรงนี้เลยแล้วกันอ่ะไหนดูของสิของค่อนข้างที่จะน้อยหน่อย วางไปปึ๊บ ปืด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 ไม่เอามา เรียงปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อยตอนนี้เราก็จะปล่อยให้มัน ทำงานไปก่อนแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมจะยืน AFK ตรงนี้แล้วก็ปล่อยให้มันเล่นยาวๆเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปหาอะไรทำรอโอเคเชิญรับชมแบบเพลินๆแล้วครับ เดี๋ยวผมลืมคำนึงถึงอย่างหนึ่งไปพอลำมันมืดแล้วมันจะมี monster แล้วผมว่ายังมองไม่เห็นนี่หว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวเราพอแค่นี้ก่อนผมให้ดูแค่นี้แหละไม่ได้แบบแบบยาวนานอะไรมากโอเคเดี๋ยวนอนสักแป๊บนึงให้มันเช้าก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาปิดคลิปกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมที่รับชมจนจบนะฮะก็ ตอนนี้คือเราก็ใช้ทรัพยากร EMC ไปมากพอสมควรตอนนี้เราก็กำลังใช้ไอ้เครื่องเคี้ยนี่เอ้ยขอโทษขออภัยคำหยาบครับก็เราจะใช้ไอ้เครื่องนี้เพื่อทดแทนกับค่าที่เราเสียไปนะครับเดี๋ยวเรามาค่อยมาดูใน EP หน้าดีกว่าว่ามันจะทดแทนค่า EMC เราหรือว่าหาแร่ให้มันได้มากหรือน้อยแค่ไหนโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย